สวัสดีคุณผู้ชมครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Surgery Idol กับผมเตอรี่รัฐนันท์จันยาจิรวงศ์นะครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บเอ็มครับ
เอื้อครับ
พบกับรายการ The Surgery Idol
อยากให้หน้าของใคร
สวยก็หน้าของคุณ เราจะพาทุกคนไปอัปเดตเรื่องราวในแวดวงศัลยกรรมและนวัตกรรมใหม่ๆ จากที่นี่ที่เดียวค่ะ Amed Clinic
โอ้โห
อะไรอ่ะ
มันอะไรขนาดนั้นวะนี่
ด้วย
ดูดิ ดูหน้าอีนี้ดิ
โอ้โห
มันจะคางนี่สิ มาไกลมาก
ว่าแต่เขาตัวเองก็มาไกลเหมือนกันนะจ๊ะ
เอ้า พี่ตัวเองล่ะโธ่ อะไร
นี่ไม่ได้ทำเลยนะเนี่ยยังสวยขนาดนี้
ทำไมกล้าพูดอ่ะ
คือการทำศัลยกรรมอ่ะมันจะต้องมีการดูดวงควบคู่ไปด้วย ซึ่งแบบเอ็มรู้จักซินแสอยู่คนหนึ่ง
รู้จักเหรอ
รู้จักก็หน้ากูที่ทำมาทั้งหน้าเนี่ยเพราะซินแสนี่แหละ
ขนาดนั้นเลย โอ้โห
คือเขาดีมากแบบตรงนี้ดีตรงนี้บุบเอาขึ้นเอาออกเอานู่นเอานี่ต้องให้ซินแสคนนี้เท่านั้น
แล้วให้มันต้องดีจริงๆนะ
ดีจริงๆก็เอ็มปรึกษาเขามาตั้งแต่เด็กอ่ะ
ไป
รอแป๊บนึงนะ
อย่านานนะ
รอนั่งอยู่ตรงนี้นะ
เออ นี่ใครครับ
อาเอื้อใช่ไหม
ใช่ครับ
ชิงแสไง ที่อาเอ็มบอกว่าอาเอื้ออยากเจอข้า
อ๋ออ๋อครับครับ
มีปัญหาอะไร
ลองซินแสลองดูหน้าให้หน่อยว่ามันต้องแก้ตรงไหนบ้างครับ
คือหรือ ขอพูดธรรมดาได้ไหม
อืม
ไม่ถนัดเลย
ไล่ไล่
คือ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอันนี้ตำรานะไม่ได้พกมาดู
เอา
ตำราของเจ๊แส
ไม่ต้องนั่งแล้วคิดเองหรือเหรอ
ไม่ต้องอันนี้แหละเจ๊เอามาเองมาเหยียบเข้ามา
เอา
ตาตก
ซินแสรู้ได้ไง
จับอยู่
อ๋อ
ตาตกตาเนี่ยนะถ้าเวลาจะทำเนี่ยเราต้องทำให้มีตาสองชั้นเพราะมันเพิ่มโหงวเฮ้งในการทำตาของเรามันจะช่วยว่าแบบเนี่ยพอตาตกเนี่ยใบหน้าดูเศร้า ใครตายไปเนี่ย
อ๋อ
มันดูเศร้ามันจะทำให้ชีวิตเราอะหดหู่ลงหดหู่ลง มันจะดูใบหน้าไม่กระจ่างใส จมูกเนี่ย รูจมูกเนี่ย มันต้องปิดหน่อย ไม่ใช่เปิดกว้างเป็นรูทวารขนาดนี้
รูทวารเลย
ใช่ เงินทองทรัพย์สินเราจะไหลออก จะต้องมีตรงห้ำเราเนี่ยจะต้องให้โด่งรับทรัพย์กับหน้าผากตรงขึ้นมาอย่างนี้ ไปดูเป็นหงอเฮง คางอีก
โอ้
เจ้านี่คางมันดูคกไปหน่อย
กลางมาแล้วคบตามไปเลย
คือคางเนี่ยมันจะต้องให้รับ จมูกพุ่งออกมาคางต้องรับกันโอ้ยอันนี้คางเป็นเจน
อ๋อไม่ได้อ๋อ
คือถ้าอย่างเงี้ยให้มันรับกันทั้งหน้า ปากนี่ที่สำคัญปากสมัยคนสมัยนี้คิดทำปากกระจับใช่ไหม มันจะต้องทำให้เป็นแบบ เพื่อเสริมโงเห้งปากเนี่ยช่วยเรื่องมิตรภาพ
ถ้ามันไม่จับได้ไหม
ต้องจับ ให้มันเป็นแบบปากกระจับ เพื่อแบบมิตรภาพการพูดที่ดีในการประสานงานต่างๆ เข้าใจแล้วนะ การทำหน้าทั้งหมดอ่ะ
เข้าใจแล้วแต่ว่ามันเหมือนต้องแก้ทั้งหน้าเลยล่ะ
มันไม่เชิงแก้มันแค่4 จุด
แต่มันเหมือนทั้งหน้าเลยนะครับพี่แส
เออเอาหน้าเพื่อโง่เฮงการงานที่ดีเอาไหมอ่ะ
เอาครับเอา
หมดเวลาอ้วนแล้วต้องไปแล้วนะ
ครับครับขอบคุณมากครับพี่แสขอบคุณมากมากเลย
เออโชคดีโชคดี
พี่แสอย่าลืมตามเอ็มด้วยนะครับ
เออ
ว่าใส่แค่ไฟจำไม่ได้หรอก
อย่าลบหลู่
อ๋อครับ
เป็นไงมั่ง
คนลุก นี่
ปวดขี้อ่ะ
สินแสนะสิ
โอ้โห ลายช่องเจ็ดมากเป็นไงบ้าง
เขาทักโอเคนะเขาบอกว่าให้ไปทำตาใหม่ก็เลยจะทำตาใหม่
ว่า
จมูกใหม่
ถ้าอยากทำจริงๆทำจมูกก่อนเพราะที่เสียคนเนี้ยอย่าพุ่ง
อยากได้พุ่งๆเลยอะ แต่ว่ากลัวมันปลายทะลุ
ฟังเจ
ทำไม
ฟังนะถ้าอยากทำจมูกอันดับแรกเลยให้ go to amed Clinic เลยค่ะเพราะว่านางมีแบบว่า ไอเฟลทิปลิขสิทธิ์เฉพาะ amed Clinic เท่านั้น คือสมัยก่อนน่ะถ้าเราจะทำจมูกแล้วเรากลัวทะลุอ่ะเราต้องผ่ากระดูกหลังหูใช่ไหมมาใส่ตรงปลายเราก็จะเจ็บ2ต่อคือการทะลุแต่ตอนเนี้ยมันเป็น ไอเฟลทิปเนี่ยมันคือเนื้อเยื่อเทียมเว้ยที่สมัยก่อนเวลาเป็นแผลแบบไฟไหม้อะไรอย่างเงี้ยผ่าตัดหัวใจอย่างเงี้ยนางก็จะเอามาแบบมาเสริมสร้างนู่นนี่นั่นก็คือไม่อันตราย
นี่คือง่ายๆมันไม่เจ็บสองต่อด้วย
ใช่ แล้วมันเลิศ สองมือพนม
ต้องกราบด้วย
อยากรู้ไหมเดี๋ยวไปพบกับช่วงนี้ค่ะ
อยากรู้ ครับ
เอมิดบิวตี้แบงค์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อคาริน่า เคาเซอร์นะคะ อยู่สโมสรบางกอกกล๊าส VC ค่ะ เล่นตำแหน่งบอลเร็วเบอร์ 12 ค่ะ วันนี้มาแก้จมูกที่เอเมดคลินิกค่ะ เคยทำมาก่อนแล้ว 2 ครั้งค่ะ ครั้งนี้ครั้งที่ 3 ก็คืออยากให้จมูกตรงปลายมันพุ่งอะค่ะ แล้วที่ผ่านมาคือไปทำแล้วหมอบอกว่าทำไม่ได้ค่ะ และทีเนี้ย ก็เข้าไปดูรีวิวของเอเมดนะคะ แล้วก็มี ที่รีวิวเขาโอเคดีค่ะ เพราะว่าจมูก ปลายพุ่ง แล้วก็เอเมดคลินิกนะคะ มีเทคนิคใหม่ ไอเฟลทิป ที่ป้องกันการทะลุของจมูกนะคะ ก็เลยสนใจที่จะมาทำ ก็ในการทำจมูกนะคะ ไม่เป็นอุปสรรคค่ะ ที่จะเล่นกีฬาวอลเลย์บอลนะคะ เพราะว่าลงไปก็เหมือนแบบลืมไปเลยค่ะว่าทำจมูกมา งั้นก็รอติดตามชมกันต่อไปนะคะว่าจะพุ่งได้แค่ไหน บ๊ายบายค่ะ
และตอนนี้มาถึงช่วงเอเมดพิวิเลค่ะ วันนี้นะคะเอ็มขอท้าเพื่อนๆนะคะ ที่อยู่แถวสยามพารากอนนะคะ มาร่วมตอบคำถามว่าดาราคนไหนเปิดตัวแล้วว่าศัลยกรรมบ้างนะคะ เรามาลุ้นรับรางวัลกันนะคะ เอื้อรู้ไหมว่าใครบ้างไม่ต้องยิ้มอ่ะมีเวลา3 วินาทีเริ่ม1 1
ไฟ
2 ซันซันซัน
อะไรวะ สวัสดีโฟ
แต่ก็อยากรู้ว่ามีใครอีกอ่ะ
อยากรู้ใช่ปะเดี๋ยวตามพี่เต๋อรัฐนันท์กันเลยครับว่าใครจะได้รับรางวัลบ้าง
สวัสดีคุณผู้ชมครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Surgery Idol กับผมเตอรี่รัฐนันท์จันยาจิรวงศ์นะครับ ต้องบอกว่าในยุคปัจจุบันนี้นะครับ เรื่องราวของการทำศัลยกรรมไม่ใช่สิ่งต้องห้าม หรือว่าสิ่งที่อยู่ในเป็นเรื่องลับๆอีกต่อไปนะครับ เพราะณตอนนี้ไม่ว่าจะอาชีพไหนทั้งในและนอกวงการใครๆก็ทำศัลยกรรมกันนะครับ วันนี้เราจะเริ่มต้นกันด้วยการพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับวัยรุ่นนะฮะ หรือว่าคนที่เดินผ่านไปมาข้างหลังผมนี้ ว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องราวของการทำศัลยกรรมครับ สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อแนนนะคะ
มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวของการทำศัลยกรรม
ทำให้สวยก็โอเคแล้วค่ะ
เคยทำศัลยกรรมมาหรือเปล่า
เคยค่ะ
โอ้โห บอกได้ไหมว่าทำอะไรมา
ถ้าไล่วันนี้ก็คงไม่จบอะค่ะ
โอ้เดี๋ยวสวยใสแบบธรรมชาติแต่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ กับสวยแบบไฮโซ แต่ทำศัลยกรรมชอบแบบไหน
สวยไฮโซแบบศัลยกรรมดีกว่าค่ะ
เรามีเกมสนุกสนุกมาให้เล่นนะครับกับทาง เอเมดคลินิก ของเราบอกชื่อดาราที่เคยเปิดตัวว่าทำศัลยกรรมมาแล้ว 3 ชื่อ ถ้าตอบถูกรับไปเลย gift voucher มูลค่า 3,000 บาทจาก เอเมดคลินิก 1 2 3
หนิงปณิตา เอมมี่ เปิ้ลไอริน
โอ้สุดยอดมากเลยอ่ะ เอาขอ voucher 3,000 ให้คุณแนนหน่อยครับขอบคุณคุณแนนครับ
ค่ะ
สวยแบบธรรมชาติแต่หน้าตาไม่ค่อยโอ สวยใสไฮโซ แต่หน้าทำศัลยกรรมอะใส่ในเรื่องแบบไหนอ่ะ
สวยไฮโซดีกว่าครับ ดูเป๊ะครับผมชอบ
มันฟินกว่านะ
ครับผม
ถ้าพูดถึงดาราที่เคยออกมายอมรับว่าตัวเองเนี่ยทำศัลยกรรม ตอบมา 3 ชื่อ
เอมมี่บลูเออร์ครับ เอเธอร์มดครับ
มดไหน
โฟมดครับ
มากเลยรับไปเลย gift voucher มูลค่า 3,000 บาท จาก เอเมดคลินิก ครับ
ครับ
นี่เป็นผู้ชายจริง ๆ ใช่ไหมฮะ รู้หมดเลยเนี่ย
อ๋อครับผม
อ๋อติดตามวงการศัลยกรรมอ่ะ
ครับผม
ถ้าพูดถึงศัลยกรรมเรามีมุมมองอย่างไรกับเรื่องนี้
คือคนเราก็อยากสวยอะค่ะ ก็มันก็ไม่ผิดที่จะทำศัลยกรรม
ให้บอกชื่อของดาราที่เคยออกมาเปิดตัวว่าศัลยกรรมมาแล้ว ตอบถูกรับไปเลยผลิตภัณฑ์จากเชเป้นะฮะ จาก amed Clinic ของเรา
ขนมจีน หวาย ซานิ
โหยอดเยี่ยมมากรับไปเลยครับผลิตภัณฑ์เชเป้จาก amed Clinic โอ้โหแน่ครับขอบคุณครับ เรารู้สึกยังไงเมื่อได้ยินคำว่าศัลยกรรม
เฉยๆค่ะ
ถ้ามีโอกาสจะได้ทำศัลยกรรม จะทำไหมจะทำส่วนไหน
อยากได้ขา
อยากต่อขาหรืออยากตัดขา
อยากต่อค่ะ
อยากต่อนะครับ
คงทำหน้าอกอะค่ะ
ทำหน้าอกให้พูดชื่อดาราที่เคยออกมายอมรับว่าตัวเองเนี่ยเคยทำศัลยกรรมมาแล้ว 3 ชื่อด้วยกัน
ยาย่าหญิงค่ะ ปอยตชดาค่ะ เอมลูกหม่ำเป้ยปานวาดค่ะ เป๊กผลิตโชคค่ะออฟปองศักดิ์ค่ะ
โอ้โหสุดยอดของรางวัลจากทาง เอเมดคลินิก นะฮะเชเป้นั่นเองรับไปเลยคนละกล่องครับ
ดีใจด้วยนะ
อืม
น่ารักมาก อย่าลืมนะคนที่ได้รับรางวัลนะคะ อย่าลืมเอา voucher นะคะ ไปทำสวยทำหล่อกันที่เอเมดคลินิกค่ะ
มี4สาขานะครับ มีสีลม สยาม ทองหล่อ แล้วก็เซ็นทรัลเวสเกตครับ
โอ้เยอะจัง
สะดวกสบายมีหลายสาขา
เลิศอ่ะ หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับรายการ The Surgery Idol นะคะ แต่พบกันใหม่ค่ะเสาร์หน้าเวลา 3 ทุ่มที่ m อ Channel ค่ะ
ใครอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับการทำศัลยกรรมนะครับ สัปดาห์หน้าอย่าลืมครับ
สำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนขอลาไปก่อนค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ